สวัสดีค่ะ ชัยบูรณ์เกษตรฟาร์มมาแล้วค่ะ วันนี้มาจะส่งกรงยืนแม่หมูนะคะ ที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายค่ะ ภาพบรรยากาศนะคะ ล่าสุดเลยค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงหมูด้วยกันค่ะ มาจัดส่งนะคะ รอบที่สองแล้ว ขอบคุณลูกค้าที่บอกต่อมากๆค่ะ คุณพ่อนะคะ ตอนแรกหลานชายสั่งไปเจ็ดแม่นะคะ ซองยืน อันนี้คุณลุงนะคะ อีกท่านหนึ่งติดกันเลยค่ะ ฝากให้สั่งให้หน่อย สินค้าของเราเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำค่ะ จัดส่งพร้อมติดตั้งฟรีนะคะ ชุดเตียงคลอดกรงยืนแม่หมูสอบถามได้ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด สอง พิกัดชัยภูมิ ผลิตและจำหน่ายอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ พร้อมส่งทั่วประเทศค่ะ อันนี้เป็นซองยืนนะคะ เหล็กหนา หนึ่งจุดแปด มิล ตัวนี้เป็นเหล็กประปาคาดเหลืองพร้อมชุดรางอาหารก๊อกน้ำ แถมฟรีชุดก๊อกน้ำไว้ต่อสำหรับท่อ ไว้ให้แม่หมู อันนี้บรรยากาศเย็นสบายมากๆค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะ ทั้งช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook ที่ติดต่อเข้ามา ทางร้านกำลังทยอยจะส่งให้ตามคิวค่ะ สินค้าไม่มีมัดจำนะคะ พร้อมส่งค่ะ มาเป็นชุดแบบนี้เลยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าค่ะ รับแบบนี้ไปติดตั้งได้เลย จะเทปูนทับหรือจะให้ทางร้านเราเจาะพุกยิงเข้าไปให้ก็ได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ